ไม่แน่ใจนะคะว่าครั้งสุดท้ายแต่ละท่านอ่านพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมไปเมื่อไหร่นะคะวันนี้ก็เลยจะพาย้อนกลับไปในพันธสัญญาเดิมนิดนึงเพื่อที่จะดูเรื่องราวที่ดังมากๆและเป็นเรื่องราวที่ใครๆก็ชอบพูดถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเคยเข้าไปในชั้นเรียนของเด็กเล็กนะคะที่เขาเรียกว่าโรงเรียนระวีซึ่งจนถึงวันนี้หญิงก็ยังไม่รู้เลยว่าระวีแปลว่าแปลว่าวันอาทิตย์มันเป็นภาษาไทยเหรอคะ ภาษาอะไรไม่รู้ใช่ไหมคือถ้าเกิดเราเดินไปหาคนข้างถนนแล้วบอกเจอกันระวีนี้เขาจะไม่รู้ใช่ไหม เออ นั่นแหละค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวตรงนี้แล้วก็ดังมากและใครๆก็ใฝ่ฝันนะคะที่อยากจะเป็น บุคคลนี้ในพระคัมภีร์นั่นก็คือ ดาวิดนะคะ พอจะนึกออกไหมว่าเรื่องราวของดาวิดอยู่ในพระคัมภีร์เล่มไหน อยู่ในเยอะ อยู่ในเรื่องราวของเขานะคะที่ดังมากๆระหว่างเรื่องของเขากับโกลิอัทอยู่ในหนึ่งซามูเอลนะคะหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดวันนี้ดูไม่กี่ข้อนะคะก็คือจริงๆดูตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อห้าสิบแปดเลยแต่หญิงจะเล่าข้ามๆให้ฟังแล้วก็จะดูเรื่องราวนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราจะเริ่มอ่านเอาไว้นิดหน่อยก่อนนะคะก็คือในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดเป็นเรื่องราวตอนที่ดาวิดฆ่าโกลิอัทนะคะ ฝ่ายคนฟิลิสเตียก็รวบรวมกองทัพเพื่อจะทำสงครามเขามาชุมนุมกันอยู่ที่ตำบลโสโค อย่าอ่านผิดนะคะซึ่งเป็นเขตยูดาห์ <laughs> ตั้งค่ายอยู่ระหว่างตำบลโสโค กับตำบลอาเซคาที่เอเฟสดามินและซาอูลกับคนอิสราเอลก็ชุมนุมกันและตั้งค่ายอยู่ที่หุบเขาเอลาและวางแนวไว้ต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย คนฟิลิสเตียยืนอยู่ที่ภูเขาข้างหนึ่งอ่านึกภาพจินตนาการตอนนี้เราย้อนไปในยุคนั้นนะคะและคนอิสราเอลยืนอยู่ที่ภูเขาอีกข้างหนึ่งมีหุบเขากั้นกลาง สองอันนะคะ มองเห็นกันอยู่ฟากนู้นฟากนี้ มีผู้หนึ่งชื่อโกลิอัทเป็นยอดทหารได้ออกมาจากค่ายคนฟิลิสเตียเป็นชาวเมืองกัด สูง หกศอกคืบ หกศอกคืบสูงเท่าไหร่เอ่ยบางคนวาดภาพโกลิอัทสูงกว่าสะพานลอยซะอีก นะ บางคนวาดภาพโกลิอัทแบบ ดาวิดสูงแค่ครึ่งหน้าแข้งเองหกศอกคืบนะคะ สามเมตรยี่สิบห้าเซนนะคะ เขาสูงสามเมตรยี่สิบห้าเซน เขาไม่ได้เป็นบุคคลพิเศษแบบที่ทูตสวรรค์ลงมาสมสู่กับมนุษย์ไม่ใช่เขาแค่เป็นบุคคลที่ เหมือนกับร่างกายเขาใหญ่โตมากๆผิดปกตินะคะแต่เขาก็เก่งด้วยเหมือนกันนะคะ เขาสวมหมวกทองสำริดไว้ที่ศีรษะและสวมเสื้อเกราะเสื้อเกราะนั้นหนัก ห้าพัน เชเคลเป็นทองสำริดอ่าถามต่อ ห้าพัน เชเคลหนักเท่าไหร่คะ ห้าสิบเจ็ดกิโล ผู้ชายคนนี้สูงสามเมตรกว่า ใส่เสื้อเกราะเฉพาะเสื้อเกราะน้ำหนักถึงห้าสิบเจ็ดกิโลคิดดูแล้วกันว่าเขาต้องแข็งแรงมากขนาดไหนตัวเขาใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็สวมสนับแข้งทองสำริดมีหอกทองสำริดแขวนอยู่ที่บ่า ด้ามหอกนั้นเหมือนไม้กระพั่นทอผ้าตัวหอกหนักหกร้อยเชเคลเป็นเหล็กทหารถือโล่ของเขาเดินออกหน้า ผู้ชายคนนี้ทำอะไรมายืนอยู่ตะโกนข้างแนวหน้าอิสราเอลตะโกนบอกว่าเจ้าทั้งหลายออกมาทำศึกทำไมเล่า สภาพอย่างนี้จะมากันทำไมเหรอ ข้าเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่เหรอเจ้าก็เป็นข้าของซาอูลไม่ใช่หรือ จงเลือกคนแทนพวกเจ้าให้เขาลงมาหาข้านี่ ลงมาตึ๊ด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 ลงมาจากเขาตรงนั้นลงมาอยู่ตรงกลางมาสิชวนมา ถ้าเขาสามารถสู้รบและฆ่าตัวข้าได้พวกเราจะยอมเป็นข้าของพวกเจ้าแต่ถ้าข้าชนะเขาและฆ่าเขาตายแล้วพวกเจ้าจะต้องเป็นข้าของพวกเราและรับใช้เราเหมือนจะแฟร์ตัวต่อตัวหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเกิดฝ่ายใดแพ้ก็ต้องยอมเป็นขี้ข้าของอีกฝ่ายหนึ่งจบแค่นั้นไม่ต้องเสียชีวิตกันเยอะแยะมากมาย และเป็นยังไงคะเขาออกมาท้ารบอย่างนั้น ฝั่งอิสราเอลแค่เห็นไอ้คนนี้สามเมตรยี่สิบห้า ประมาณนี้ค่ะ หญิงว่าประมาณประมาณเนี้ย มันก็น่าท้อใจและเขาไม่ใช่แค่สูงแล้วก็ผอมชะลูดเขาตัวใหญ่เขาแบกเกราะเอาไว้อย่างหนาแน่นและเขากล้าออกมายืนและเขาตะโกนท้าอย่างนั้นอยู่ตั้งสี่สิบวัน คนอิสราเอลก็ช่างดูเหลือเกินว่าให้เขามายืนต่อว่าออกมายืนท้าออกมาพูดนู่นพูดนี่อยู่ได้สี่สิบวัน จนกระทั่งกษัตริย์ซาอูลบอกว่าไม่ไหวแล้วใครออกไปสู้รบกับไอ้คนนี้หน่อยถ้าชนะยกลูกสาวให้เลย ยกสมบัติให้ด้วยกรุณาออกไปเหอะใครสักคนหนึ่ง ทหารมากมายทำได้แค่เพียงหวาดหวั่นหวาดกลัวส่วนดาวิดเด็กน้อย วัย teenage boy นะคะตะลักตะลักตะลักพ่อบอกให้เอาอาหารไปให้พี่วิ่งไปดูหน่อยว่าพี่เป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็กลับมา นี่ก็วิ่งไปพี่ก็บอกทิ้งแกะมาทำไม คืออะไรกันเล่า แกะมีอยู่ไม่กี่ตัวกลับไปเฝ้าเลี้ยงแกะซะ เพราะว่าพี่ๆมองว่าเขาไม่เหมาะสม คนอื่นๆก็มองเด็กหนุ่มยังไม่เคยได้ฝึกเลย จะแบกอะไรไหวเล่า และจะไปสู้กับฟากนู้นคือแค่อยากสนุกใช่ไหมอยากเห็นคนรบกันใช่ไหมถึงได้แบบวิ่งออกมาดูตรงนี้กลับไปซะ แต่ดาวิดพอเห็นว่าคนเหล่านั้นหวาดกลัวแล้วก็มายืนดูว่า ไอ้คนนี้มันทำอะไรมันลงมาตะโกนเป้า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 มันทำอะไรกันอยู่แล้วพวกท่านเป็นทหาร เป็นทหารของกษัตริย์ซาอูลเป็นทหารของชาวอิสราเอล ทำไมหวาดกลัวกันขนาดนี้ ปล่อยให้เขาว่าอยู่ได้ก็เลยถามกับบรรดาชาวชาวอิสราเอลที่เป็นทหารเขาก็บอกโอ้เนี่ยไอคนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันก็มาท้ารบ แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าใครในพวกเราเนี่ยสักคนหนึ่งลงไปฆ่าและชนะได้ กษัตริย์ซาอูลจะยกลูกสาวให้แต่คิดดูใครจะกล้าในเมื่อมันดวลหนึ่งต่อหนึ่งแพ้ปุ๊บนั่นคือไอ้นี่รับผิดชอบนะ พอตายปุ๊บนั่นแปลว่าทั้งประเทศต้องไปเป็นขี้ข้า ดังนั้นใครจะกล้าออกไป ดาวิดทนไม่ไหว ไม่ใช่ทนไม่ไหวเพราะว่าอยากแต่งงานดาวิดไม่ใช่ว่าอยากได้บำเหน็จไม่ใช่ว่าอยากได้รางวัลแต่เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราคือกองทัพของพระเจ้าเราคือประชากรของพระองค์เราคือคนที่นับถือพระเจ้าของเรา เราได้เห็นการอัศจรรย์มาแล้วแล้วทำไมล่ะถึงปล่อยให้คนนี้มันมาเหยียดหยามพระเจ้าของเราให้มันมาหัวเราะใส่คนของพระเจ้าได้ ดาวิดก็เลยอาสา ไปเองก็ได้ ซาอูลหันมามองแล้วก็คิด อืม <laughs> จากทหารทั้งหมดที่ฝึกกันแล้วฝึกกันเล่าฝึกกันเยอะแยะมากมายคนที่อาสากลับเป็น ไอ้ตัวเล็กนี่ วิ่งออกมาลองนึกภาพนะคะ ให้โจยืนอยู่แล้วเอาน้องวินน้องเวมายืนท้า <laughs> มันดูไม่น่าจะสู้กันได้เลย ความสูงก็ต่างกันความสามารถก็ต่างกันการรบก็ต่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากษัตริย์ ดาวิดได้บอกกับกษัตริย์ซาอูลว่าขอออกไป ซาอูลบอกโอเค แน่ใจเหรอดาวิด ย้ำขึ้นมาอย่างหนึ่งเลยนะคะ ให้เราดูด้วยกันนะคะข้อยี่สิบแปดฝ่ายเอลียับพี่ชายหัวปีได้ยินคำที่ดาวิดพูดกับชายคนนั้นเอลียับก็โกรธดาวิดกล่าวว่าเจ้าลงมาทำไมเจ้าทิ้งแกะไม่กี่ตัวที่ถิ่นทุรกันดารไว้กับใครข้ารู้ถึงความทะเยอทะยานของเจ้า และความคิดชั่วของเจ้ามีคนดูถูกพี่ชายตัวเองเกิดมาด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันมีพ่อเดียวกันรู้ ต้องรู้เช่นเห็นชาติแน่เลยถึงได้มาด่าเราขนาดนี้ บางครั้งเรานึกว่าคนอื่นรู้จักตัวเราดีถ้าเขาด่าอะไรแปลว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละเราอาจจะไม่รู้จักตัวเราเนอะคนที่อยู่ในบ้านเราน่าจะรู้มากกว่าเขาถึงได้ด่าเราได้ขนาดนี้ ไปเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดชั่ว ดาวิดจึงตอบว่าผมได้ทำอะไรไปแล้วเล่า พูดแค่คำเดียวเท่านั้นไม่ใช่หรือ เขาจึงหันไปหาคนอื่นแล้วก็พูดแบบเดียวกันประชาชนก็ตอบกับเขาอย่างคราวก่อนคือไปปล่อยให้คนเหล่านี้มันมาโวยวายมา พูดถึงพระเจ้าไม่ดีได้ยังไงข้อสามสิบเอ็ดเมื่อเขาทั้งหลายได้ยินคำที่ดาวิดพูดเขาทั้งหลายก็เล่าความให้ซาอูลทราบซาอูลจึงใช้คนไปตามดาวิดดาวิดก็ทูลซาอูลว่าอย่าให้จิตใจดาวิดพูดกับกษัตริย์นะ อย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลย พระองค์เป็นพระราชา พระองค์ปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตั้งหลายวันจนกระทั่งประชาชนจิตใจฝ่อแล้ว ทหารก็ฝ่อแล้ว ประชาชนก็ฝ่อแล้ว อย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะกษัตริย์ ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ ซาอูลบอกเลยว่าเจ้าไม่สามารถจะไปสู้กับคนฟิลิสเตียคนนั้นได้หรอก เพราะเจ้าเป็นแค่เด็กหนุ่ม และเขาเป็นทหารชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆ ไอ้เจ้าคนคนนั้นมันตัวใหญ่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร มันซ้อมมา มันฝึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เจ้าเป็นคนหนุ่มที่ไม่เคยฝึกเลย จะทำได้ยังไง ดาวิดทูลกับกษัตริย์ซาอูลเลยนะคะว่า ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดา และเมื่อมีสิงห์หรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูง ข้าพระบาทก็ไล่ตามฆ่ามัน และช่วยลูกแกะนั้นมาจากปากของมัน และถ้ามันลุกขึ้นสู้ต่อสู้กับข้าพระบาท ข้าพระบาทก็จับหนวดเคราของมันและทุบตีมันจนตาย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงห์และหมีนั้นมาแล้ว คนฟิลิสเตียผู้นั้นไม่ได้เข้าสุนัต คนนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง ด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาไม่ได้อวดอ้างว่าเขาเก่งขนาดไหน เขากำลังบอกเล่าถึงประสบการณ์ที่เขามีกับพระเจ้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้อง บอกเล่าคำพยานของเรา บอกให้ฟังว่าพระเจ้าทำอะไรให้เรามาแล้ว มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันไม่ใช่การอวดอ้างตัวเรา แต่เป็นการอวดอ้างพระเจ้า มือเปล่า ฉันก็ทำมาแล้ว ไม่ใช่เพราะฉันเก่ง เพราะตัวแค่นี้แหละ ก็ท่านก็ดูถูกอยู่ ท่านเห็นถูกต้องแล้ว ร่างกายมีอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ แถมเขาบอกว่าผิวแดงๆ ตัวงามนัก คือไม่น่าจะโดนแดดมากนักเลย ยังดูผิวพรรณอ่อนโยนอยู่เลย ข้อ สามสิบเจ็ด และดาวิดทูลต่อไปว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์ และจากขยุ้มเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ สังเกตดูนะคะ ดาวิดไม่ได้บอกว่าข้าพระบาทไปฆ่ามันและจบแค่นั้น เขารู้ดีว่าทั้งหมีทั้งสิงห์มันอันตรายขนาดไหนที่รอดไม่ได้ไม่ใช่เพราะข้าเก่ง พระเจ้าช่วยกู้ออกมาแล้ว สิ่งที่มันไม่ถูกต้องเมื่อข้าพเจ้าติดตามไป พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าประทับอยู่ตรงนั้น พระเจ้าทำการอัศจรรย์ พระเจ้ากู้ออกมาจากอันตรายที่ ถึงชีวิตได้ เขาพูดถึงพระเจ้า ในข้อเดียวกันนะคะ ในข้อ สามสิบเจ็ด และซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่าจงไปเถอะ และพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า เมื่อคุณพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เมื่อคุณกล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อคุณบอกเล่าถึงความอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทรงทำ พระเจ้าจะเจิมปากคุณ แม้กระทั่งคุณตัวติดเดียว พระเจ้าจะทำให้อีกคนหนึ่งเขาเชื่อมั่นในตัวคุณด้วย เพราะคุณเชื่อมั่นในพระเจ้า คุณไม่ได้อวดอ้างตัวคุณเอง คุณอวดอ้างพระเจ้า ดังนั้น กษัตริย์ซาอูลบอกได้เลย <laughs> ถ้าจะไปอ่ะเอาอาวุธใส่ใส่เสร็จเรียบร้อย ขยับไม่ถนัด <laughs> ทำยังไงดี ฉันก็ตัวแค่นี้ ถอดออกมันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดาวิดก็ ออกไปหาหินเกลี้ยงๆ ที่ริมธารน้ำหามาได้ห้าก้อนไม่ต้องไปแปลนะคะว่าห้าก้อนมันแปลว่าอะไรมีคนมากมายไม่มีอะไรทำไปหาว่าหินห้าก้อนมีความหมายสัญลักษณ์บ่งบอกถึงอะไรไม่มีอะไรเลยนะอย่าไปคิดมากเขาใส่มาห้าก้อนวิ่งออกไปแล้วก็เกิดอะไรขึ้นไปถึง ด้วยฤทธิเดชที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ด้วยความเชื่อมั่นที่เขามีอยู่ในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมไม่หวั่นไหวเขาวิ่งลงไปเขาคือตัวแทนของประเทศถ้าเขาตายทั้งประเทศจบ แล้วมันดูไม่มีหวังจริงๆเพราะตัวเขาก็ติดเดียวไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเขาวิ่งลงไปและฝั่งนู้น <laughs> อ่ามาแล้วเหรอท้าตั้งสี่สิบวันเหนื่อยก็เหนื่อยรำคาญก็รำคาญในที่สุดพอวิ่งลงมานี่ก็วิ่งตามเข้าไปเขวี้ยง ปากเดียว หินก้อนเดียว โกลิอัทล้มลงหินมันจมเข้าไปที่กลางหน้าผากเลย และดาวิดทำยังไง ไม่มีดาบเอาดาบมันเนี่ยแหละตัดคอตัดหัวมันนะคะแล้วก็ฝ่ายของอิสราเอลก็ไล่ตามไล่ตะเพิดมาไปจนนู่นเลยไปจนถึงหน้าเมืองมันเลยและหลังจากนั้นก็กลับมาเอาหัวมามอบให้กับกษัตริย์ซาอูล เรื่องราวทั้งหมดตรงนี้ทำให้เราได้รู้เลยว่าถ้าเราจะเชื่อพระเจ้านะคะแม้เราจะอยู่ในโลกที่ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาบอกว่าเขาใกล้ชิดและเขารู้จักเราดีขนาดไหนและเขาเหมือนจะเชี่ยวชาญในการบอกได้ว่าอย่างเธอเนี่ยน้ำหน้าอย่างเธอมันทำได้แค่นี้ฉันรู้หรอกว่าเธอมีความคิดยังไงฉันรู้ดีหรอกว่าเธอมีแผนอะไร เราไม่ต้องไปห่วงคำพูดของคนอื่นเรารู้ดีอยู่ว่าเรามีประสบการณ์ยังไงกับพระเจ้าเรารู้ดีว่าพระเจ้าทรงซื่อตรงกับเราขนาดไหนเรารู้ดีว่าหัวใจของเรากับพระองค์เป็นยังไงเรารู้ดีว่าเราแสวงหาการนำจากพระองค์ไหมเราทำเกินกว่าเหตุไหมหรือเราให้พระองค์เป็นผู้ที่อยู่ตรงนั้นเคียงข้างเราและเราไม่เคยหยุดที่จะบอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านทางปากของเราเราไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณว่าเราเป็นคนเก่งนะเราบอกเล่าเรื่องราวที่มันอัศจรรย์โดยที่ให้ไฮไลท์นะคะอยู่ตอนปลายว่า เป็นเพราะพระเจ้ามันถึงเป็นไปได้ที่เล่าให้ฟังเลี้ยงแกะเหมือนเรื่องธรรมดาหมีมาเรื่องใหญ่สิงมาเรื่องใหญ่ฉีกได้เหมือนฉันเก่งเปล่าพระเจ้าช่วยให้พ้นมาได้ดังนั้นอันถัดไปเหรอจะยากแค่ไหนกัน มันไม่ได้ยากเกินไป ถ้าพระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเราแล้วนะคะถึงการอัศจรรย์ต่างๆการจัดเตรียมเรื่องของความโปรดปรานเรื่องของสุขภาพเรื่องของชัยชนะเรื่องสติปัญญาเรื่องของสันติสุขเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้คุณมั่นใจได้ว่าแม้มันจะดูเหมือนไม่มีหวัง แม้มันจะดูเหมือนกับว่าเป็นไปไม่ได้แม้ว่าจะมีคำของคนเยอะแยะมากมายที่ทำให้ท้อใจและแม้จะมีคนที่เชี่ยวชาญยังคล้ามกลัวเขายังไม่กล้าไป แต่ถ้าเรามีพระเจ้า เราจะพึ่งพาพระองค์ไหมเราจะวางใจและจะมั่นใจในพระองค์ไหมและเรามั่นใจในอะไรเราต้องมั่นใจให้ถูกที่ไม่ได้มั่นใจว่าฉันฉันอธิษฐานได้นานพอฉันมีความเชื่อที่ใหญ่กว่าใคร ความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปอวดกับใครความเชื่อมันคือสิ่งที่เราจะบอกให้รู้ว่าแม้กระทั่งเล็กนิดเดียวก็ยังเคลื่อนภูเขาได้เพราะมันเป็นความเชื่อที่ไม่ได้เชื่อในตัวเราเองไม่ได้เชื่อว่าฉันเชื่อได้มากกว่าคนอื่นไม่ได้เชื่อว่าฉันรับใช้มากกว่าคนอื่นไม่ได้เชื่อว่าฉันรู้ดีกว่าคนอื่นไม่ได้เชื่อว่าฉันอธิษฐานเก่งกว่าใคร ไม่ได้เชื่อว่าฉันเป็นคริสเตียนนานกว่าใครแต่ฉันเชื่อว่าพระเจ้าของฉันทำได้ ฉันตัวแค่นี้แหละฉันมีความสามารถแค่นี้แหละแต่ถ้าฉันเชื่อในพระเจ้า พระองค์ทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ได้ดาวิดไม่ต้องผ่านกระบวนการเยอะแยะมากมายก่อนจะฉีกสิงฉีกหมีด้วยมือเปล่า เขาไม่ต้องผ่านกระบวนการฝึกซ้อมหรือว่าฝึกใช้ความเชื่อขอพระเจ้าแม้กระทั่งเล็กน้อยก่อนถ้ามัน อยู่ข้างหน้าและพระเจ้านำ ใช้ความเชื่อไปเลยแต่แน่นอนอันนั้นไม่ได้แปลว่าจากวันนี้คุณก็ออกไปอธิษฐานพระเจ้าต่อไปนี้ลูกจะมีเครื่องบินส่วนตัว ความเชื่อในด้านอื่นๆเรื่องการจัดเตรียมเราจะต้องค่อยๆฝึกใช้ความเชื่อทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มไปด้วยแต่ถ้าเมื่อถึงคราวที่มันดูยิ่งใหญ่เกินไปดูเหมือนจะเกินกว่าความสามารถของเราแต่มันอยู่ข้างหน้าแล้วและเราจำเป็นต้องทำเราวางใจได้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างทรงกระทำกิจอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนและเมื่อเราทำเสร็จนะคะกิจการนั้นสำเร็จผลเป็นอย่างดีเราสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะที่จะกล่าวความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและมั่นใจก่อนจะลงมือทำเพราะคุณเชื่อแล้วความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่คุณหวังไว้เป็นความแน่ใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นมันมีอยู่จริงดังนั้นกล่าวล่วงหน้าบางคนรอที่จะเล่าตอนจบแล้ว แต่ในบางเรื่อง การกล่าวล่วงหน้าการบอกถึงสิ่งที่พระองค์ทำมาก่อนและการกล่าวถึงความมั่นใจที่มีตอนนี้เป็นการตอกย้ำกับตัวเองว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณพระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับคุณได้ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปตอนนี้ สิ่งที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่และไม่รู้ว่า ฉันจะแก้ไขยังไงดีหรืออะไรดีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่มากอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดต้องฉีกสิงฉีกหมีแต่ สิ่งที่ยากสำหรับคุณในวันนี้คือทำยังไงให้ใบหน้าคุณยังมีรอยยิ้มอยู่ ทำยังไงให้ปากของคุณไม่ได้เปล่งเสียงด่าแต่เปล่งเสียงหัวเราะชื่นชมยินดี ทำยังไงที่คุณจะหลับได้โดยที่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากเพราะมือมันไม่พอแล้วก่ายไม่พอเอาเท้าก่ายแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเชื่อและยึดมั่น กล่าวถึงพระสัญญา กล่าวถึงการอัศจรรย์ กล่าวถึงประสบการณ์ที่คุณมีกับพระเจ้าเป็นประจำ กล่าวข้อพระคัมภีร์ออกมา และคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์อย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พ่อค่ะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความอัศจรรย์ของพระองค์ที่ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย ขอบคุณที่เรื่องราวของดาวิดได้บอกให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างคนของพระองค์อยู่เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ไม่ว่าภาพที่ออกมาเบื้องหน้าจะดูเหมือนเป็นอย่างไร ไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญจะกล่าวว่ายังไง แต่เมื่อลูกทั้งหลายมีพระองค์อยู่ และเรายอมจำนนต่อพระองค์ เมื่อเราได้ถ่อมใจลงต่อพระองค์ และให้พระองค์เป็นผู้ที่นำ เราไม่ได้นำพระองค์ เราไม่ได้เป็นคนที่ สั่งพระองค์ แต่เราให้พระองค์ทรงโปรดนำ เราก็จะได้เห็นการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่นั้นด้วย และทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวจะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณที่พระองค์ทรงกระทำกิจอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางประชากรทั้งหลายของพระองค์ ขอบคุณที่ความดีและความยิ่งใหญ่ของพระองค์จะเป็นที่ประจักษ์ และเราจะ ดูแลตัวเองให้มั่นใจอยู่เสมอว่าสิ่งที่บอกเล่าออกจากปากของเราคือการถวายพระเกียรติพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ เตรียมนมัสการพระเจ้าด้วยกันเลยนะคะ